นึกถึงน้ำตาล
ชอบ ภาพนี้ใน Bangkok Post มากครับเช้าวันนี้นะมันดู
ครับ
composition ดูดี
น้ำตาลตอนประกวดเลขอะไรอ่ะ
ใครทราบไหมฮะ
เลขน้ำตาลอ่ะ
ต้องถามโปรดิวเซอร์เราสิคุณออรู้ดีสุด
เราไม่ได้โฟกัสเลขน้ำตาลเลย
ขนาดไซส์กางเกงในคุณออยังรู้เลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณออรู้หมดเลยเหรอ
กางเกงในน้ำตาล
ไม่มีเลขเป็นประเทศ
ไม่มีเลข
อ๋อเป็นประเทศจริง
เอายังไงสิเราต้องตีนิดนึง
ตีประเทศไทยเลขอะไรตีฟาดเข้ามา
เมื่อวานน้ำตาลเดี๋ยวก่อนนะ นางงามจักรวาลคนที่65อันนี้เป็นระดับสากลไม่น่าจะเกี่ยวกับเมืองไทย
เอาอย่างนี้น้ำตาลกลับมา
เออ
flight อะไรนาน Cabin Crew Prepare for Landing อะ flight อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง TG อะไรใช่ไหม
TG
ขอเช็ค
ไม่เข้ารอบคนที่6นะ ก็เลข6อะมาแรงบอกนะ
ใช่6006 เนาะ
เออ เลข6 เลข6
แต่ตอนนี้เจ้าไม่ตอบไลน์แล้วนะเจ้าบล็อกดิฉันแล้ว
ตกลงยังไงไม่รู้ตัวเลขของน้ำตาล
จะเลขอะไรก็ตามแต่เมื่อวานน่ะดูไลฟ์อ่ะ
ไม่รู้ แต่รู้ว่าเข้ารอบที่ 6 เมื่อวานดูไลฟ์
อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้ำตาล
ดูไลฟ์ น้ำตาล
เรื่องน้ำตาล อ๋อ
621
TG
6 6อีกแล้ว
TG 621เห็นป่ะเลข6
621เอาจริงๆนะ
เจ็บหัวเลยอ่ะ
คุณจะลงเบอร์ของไฟล์น้ำตาลเนี่ยนะ มันใช่เหรอ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไง
วดอแล้วถ้าใช่ขึ้นมาพรุ่งนี้วดอกราบโอ้เลยปะล่ะ พูดถึงอ่ะ
จัดไป มาจัดป่ะ
6มา
โอเค
มาจาก
621ใช่ป่ะ621 6261 1626
และอันนี้เวลาบนดินนี่เขาเล่นยังไงอ่ะ
มันไม่มีใต้ดินสิเล่นบนดินตลอด
อ๋อโอเค
บนดินใต้ดินผิดกฎหมายไม่ดีครับ
อ่ะขอดูภาพน้ำตาลเดินทางออกมาจากงวง นิดนึงอันนี้เขากอดใครอะฮะ กอดใคร
แฟนคลั
แฟนคลับไง
บกรี๊ดกราร์ดกันมากนะครับผม
เมื่อวานนี้รู้สึกว่าทั้งทุกคนที่สุวรรณภูมิไลฟ์กันหมด
ครับ
เราก็เลยไม่รู้จะเอาภาพจากกล้องไหนดีเพราะว่าดูดีไปหมดเลยทุกกล้องนะฮะ
ก็คือดีจากทุกมุมไง
ใช่พี่
มันไม่ได้แค่มุมเดียวแล้วตอนที่น้องน้ำตาลมาเนี่ยนะคะผู้คนกรี๊ดมากเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงกรี๊ดนะคะน้ำตาลบอกว่าตื่นเต้นมากที่สุดคือ ตอนที่ประกาศเข้ารอบ13คนสุดท้ายแล้วคนฟิลิปปินส์เนี่ยน่ารักมากๆเรียกทักทายน้ำตาลตลอดไม่มีการแบบเงียบกริบไม่มีนะทักทายให้กำลังใจน้องน้ำตาลตลอด
ครับ
ครับ
ส่วนข่าวที่บอกว่าน้ำตาลได้รางวัลขวัญใจช่างภาพเนี่ยแล้วก็นางงามมิตรภาพน้ำตาลบอกว่าไม่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อดหลับอดนอนช่วยกันร่วมโหวตด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนภารกิจหลังจากนี้เนี่ยก็คือจะไปแก้บนรำแก้บนที่พระพรหม
ที่ไหน วันไหนจะไปดู
ทั้งหมด9คน นั่นน่ะสิรางวัลไหนอะ
เมื่อวานนี้มีงานแถลงข่าวที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็โอ้กล้องนี้ใกล้มาก
เนี่ยเสยขึ้นมาตรงเนี้ย
เสยเลยมุมนี้อ่ะขอฟังหน่อยฮะ
คนนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
Spring News Spring News มาขอฟังหน่อยฮะ
จากเด็กกะโปโลคนนึงผู้หญิงที่ไม่เคยทำอะไรเลย ชื่อประเทศไทยของเราไปประกาศบนโลก อดทนเลี้ยงดูมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คุณอ้นอ่านปากหน่อยสิครับเธอพูดว่าอะไรฮะ
อดทนแล้วก็ อยากทานคัสตาร์ดอะไรไม่รู้สักอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นมันเราแล้วเมื่อเช้าไม่ใช่นะฮะ
แต่ไม่รู้
ขอบอกให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศนิดนึงคือมันเกือบจะชุลมุนนะแต่มันก็ไม่ได้ชุลมุนมาก
อืม
ครั้งล่าสุดที่เราเห็นภาพแบบนี้ก็คือตอนที่นักกีฬาไทยเนี่ยแหละไปคว้าเหรียญโอลิมปิกมา
ครับ
อืม
เธอเปรียบเสมือนฮีโร่นี่คุณคิดดูว่าไม่ได้ตำแหน่ง Miss Universe มา
อืม
แต่สำหรับคนไทยเธอชนะแล้วนะฮะ ทำให้เรานึกถึงนี่เมื่อ 4-5 วันที่แล้ว ตอนที่ยังไม่มีกระแสในการร่วมกันโหวต ผมเปิด Twitter ตัวเอง และมีน้องคนหนึ่ง message หาวู้ดดี้ <coughs> ไม่รู้ว่าน้ำตาลดูอยู่หรือเปล่าในเช้าวันนี้แต่ขอส่งข้อความนี้ถึงน้ำตาล ผ่านทางรายการตื่นมาคุย <coughs> อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีน้องคนหนึ่ง
ครับ
ส่ง message มาใน Twitter ของผม และบอกว่าพี่วู้ดดี้คะ รู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันโหวตไม่ร่วมกัน retweet Twitter เนี่ย น้องน้ำตาลจะไม่ได้เป็น1 ใน 13นะคะ
อืม
พี่เชื่อไหมว่าพลังของพวกพี่คือดาราในวงการสามารถช่วยได้ผมก็ message กลับไปหาน้องเขา พี่ช่วยแน่นอนครับเดี๋ยวพี่จะโพสต์ให้พอเขา message กลับมา ไม่ได้ครับพี่วู้ดดี้ พี่วู้ดดี้ต้องตั้งใจกว่านี้
หืม
พี่บอกหนูสิคะ ว่าพี่จะทุ่มเต็มที่กับน้องน้ำตาล3 วันต่อจากนี้ไปพี่จะชวนเพื่อนในวงการมาโพสต์ใน Twitter
อ่า
และแท็กกันต่อ retweet กันต่อ
ครับ
ทำไมถึงต้องส่งหาพี่ เราอึ้งเราจุกเพราะว่าเราไม่ได้เล่น
อ่า
Twitter มาสักพัก ก็เพราะว่าพี่มีคน follow มากสุดใน Twitter ไงคะในเมืองไทย
นั่น
โอ้
และถ้าพี่มียอดอันดับหนึ่งแบบนี้พี่จะไม่ช่วยน้ำตาลเลยเหรอ
จี๊ดเลยนะดอกนี้นะดอก
ตอนนั้นเราแบบเราจี๊ดเลยอะ
กี่ล้านนะกี่ล้าน
เราจะไม่ เกือบ3 ล้านเราจะไม่ช่วยน้ำตาลได้ยังไง
เฟซบุ๊กคนก็ตามเยอะ
เราจะไม่ช่วยน้ำตาลได้ยังไงโอ้ตอนนั้นก็เริ่มปฏิบัติภารกิจ
เออ
Miss #Miss
เต็มที่เลย
ไทยแลนด์
Universe และก็ Thailand และดันพิมพ์ผิดด้วยนะ
ไทยแลนด์ อ่า
มันต้อง MISS พิมพ์เป็น MS ดาราก็เข้ามากระหน่ำว่าบอกวู้ดดี้พิมพ์ผิดเอาใหม่แล้วก็
เออ
retweet กัน retweet กัน
อืม
แต่มันไม่ใช่แค่วู้ดดี้หรอกพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศช่วยกันเนี่ยจนกระทั่งวันนี้
ช่วยกันหมดนั่นแหละ
อยากจะส่งนะฮะข้อความนี้ถึงน้ำตาลถ้าใครได้ดูหรือใครช่วยฝากส่งคลิปนี้ให้เธอหน่อยละกันว่าพวกเราภูมิใจในตัวน้ำตาลมาก
ครับ
นะเรามีความสุขมาก 3-4 วันที่ผ่านมาในการช่วยคุณน้ำตาล คือตัวอย่างของศูนย์รวมของประเทศชาติและน้ำตาลแสดงให้เราเห็นว่าคนไทยเมื่อวางทุกสิ่งทุกอย่างวางเรื่องส่วนตัวแล้วมุ่งไปในทางเดียวกันเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและคุณก็เข้าไปถึงท็อป 13 ได้นะครับดังนั้นหวังว่าเราคงจะได้เจอกันเร็วๆนี้เพราะว่า เราโหวตให้กับเขาอะ
ครับ
เราทุ่มเต็มที่เราก็อยากเห็นไงว่าคนที่เราโหวตให้หน้าตาตัวจริงเป็นยังไงเนาะอะไรครับอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อยากจับกันนะเฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวแป้งน้ำตาล
ระวังผื่นขึ้น
แล้วยังไงก็ต้องขอบคุณน้องน้ำตาลด้วยนะคะ ที่ทำให้
เออ
ชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้จักประเทศเล็กๆเล็กๆของพวกเราเนี่ยประเทศไทยบางคนเขาไม่รู้จักถูกปะล่ะได้รู้จักไทยแลนด์ได้รู้จักสาวไทยได้รู้จักรายละเอียดของประเทศไทยก็ต้องขอบคุณน้องน้ำตาลด้วยนะ
อืม
น้องน้ำตาลหลังจากนี้ไปเนี่ยตารางแน่นเอียดมากนะฮะ
คะ ทำอะไรมั้งต้องไปหาลุงตู่เปล่าเนี่ยก็ที่เราอยากรู้เนี่ย
เราคิดว่าได้เจอลุงตู่แน่นอน
อืม
แต่ที่แน่ๆช่วง2วันเนี่ยเท่าที่ทราบจากกองประกวดก็คือว่าจะต้องเดินสายไปขอบคุณ
ต้องขอบคุณเนาะ
ผู้ที่สนับสนุนหลัก
ครับ
อย่างเป็นทางการของน้ำตาลคุณต้องเข้าใจว่าก่อนประกวดเนี่ยจะมีสปอนเซอร์เยอะแยะที่มาดูแลโน่นนี่นั่นถ้าผมจำไม่ผิดจะมี F Clinic ที่ดูแลเรื่องหน้าเนอร์ทุกอย่างเรือนร่างทั้งหมดเลยก่อนไปประกวดให้มันเช้งกระเดะใช่ไหมฮะแล้วก็ยังมีผู้สนับสนุนรายย่อยอีกมากมายคือสปอนเซอร์ที่ทำให้เธอไปถึงที่นั่นแหละ
ครับ
ก็จะต้องมีการไปกราบไหว้เพราะเวลากลับมาเมืองไทยคุณก็ต้องไปกราบไหว้ผู้ที่มีพระคุณต่อคุณถูกไหมฮะ
ขอบคุณไง
อืม
แล้วหลังจากนั้นอีก 3-4 วันก็คงเดินสายในการเจอคนโน้นคนนี้คนนั้นลุงตู่บอกว่า
มาได้
มาได้แต่ขอให้มาวันอังคาร
อ้าวลุงตู่ติดวันพุธเต้นแอโรบิกไง
หรือยังไง
ต้องออกกำลังกายไง
อ๋อเหรออยากดูเหมือนกันนะว่าลุงตู่
มาได้แต่ขอให้มาวันอังคารลุงตู่ก็เคลียร์กินน่ารักเนาะ
เคลียร์คิวให้เคลียร์คิวให้
ลุงตู่มีคิวแค่วันอังคารสำหรับน้องน้ำตาล
มาได้ขอให้มาวันอังคาร แล้วจะมาถึงเราไหมอะวดอ
อะไรนะ
จะมาถึงเราไหม
ชวนมาไลฟ์สิเพราะว่า Facebook พี่อ่ะโอ้
ตื่นมาคุยเนี่ย
เดี๋ยวลองชวนก่อน
คนตามเยอะมาก
อาจจะ Facebook Live กับน้ำตาลนิดนึงนะครับ
เออ
อยากเจอน้องน้ำตาลอะ